ที่นอนยางพาราเสริมยางสังเคราะห์รุ่น ATLAN ผสานด้วยวัสดุคุณภาพสูง ยางพาราธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์และเทคโนโลยีวัสดุ Adaptive Foam ที่นอน ATLAN มีราคาถูกกว่าที่นอนรุ่นทั่วไป ถูกมาก และมีการผสมผสานสองวัสดุอย่างลงตัว โดยชั้นที่ หนึ่ง Eco Latex Grade ยางพาราธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีความยืดหยุ่นที่ดี ช่วยในการจัดกระดูก ลดอาการตึง ปวดเมื่อย ช่วยปรับสมดุลการนอน ไม่ก่อให้เกิดแบคทีเรีย และป้องกันไรฝุ่น ระบายอากาศได้ดี และชั้นที่ สอง Adaptive Foam ชั้นโฟมที่มีความหนาแน่นสูง ยืดหยุ่น ช่วยเสริมการรองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มความแข็งแรงทนทานของที่นอน มีการรับประกันโครงสร้าง แปด ปี ที่นอน ATLAN ออกแบบหลากหลายขนาดให้เลือก และใช้การหุ้มแตกต่างกัน สอง แบบ หนึ่ง หุ้มผ้าคอตตอนแวเลอร์ มีขนาดให้เลือก เจ็ดถึงเก้า นิ้ว สอง หุ้มผ้านอกกันไรฝุ่น มีขนาดให้เลือก หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า นิ้ว สุขภาพการนอนที่ดีที่คุณเลือกได้